มาลูกค้านะสายลุยนะครับในเมื่อมี สองจุดแปด ออโต้นะครับก็ต้องมี สองจุดแปด manual ลูกค้าเพราะผมบอกแล้วว่าที่ผมนะลูกค้ามีหมดทุกอย่างนะครับสำหรับรุ่นย่อย Toyota Revo และที่สำคัญลูกค้าคันนี้นะครับจัดทรงลงล้อมาให้ใหม่แล้วก็ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็น สี่คูณสี่ diff lock และที่สำคัญนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปแบบนี้เลยลูกค้ากับราคาเบาๆและเลขแบบแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับนะอาจจะ หมื่นสามพัน ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะและผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับจัดทรงมาให้พร้อมนะฮะ ลุยเลยนะฮะสำหรับสายลุยนะลูกค้านะและผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับไม่ได้มีแค่ล้อแม็กนะครับกับยางเบิกใหม่มาให้แบบนี้ลูกค้านะสวยๆแบบนี้นะผมมีส่วนสปอตไลท์สปอตไลท์ด้านหน้าเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER Double Cab ปี สิบเก้า คันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual ลูกค้าตัวท็อปสุดขับสี่นะฮะครับห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับใครที่หาอยู่นะฮะสายลุยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ นะสวัสดีครับนะครับพบผมเซลเบิร์นอีกแล้วนะครับวันนี้นะผมมีรถกระบะนะลูกค้านะวันนี้นะอัปเดตใหม่แล้วกันนะครับนะเพราะว่าบอสผมจัดทรงให้ใหม่นะครับลงล้อใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้หนึ่งชุดนะครับมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับผมเซลเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและการทำคลิปดีแบบนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER Double Cab นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าเป็นเกียร์ manual นะครับเป็น สี่คูณสี่ diff lock มาให้ด้วยนะที่สำคัญคันนี้นะครับลูกค้า จัดทรงมาให้ใหม่นะครับลงแม็กใหม่นะครับยางใหม่นะครับพร้อมสปอตไลท์ด้านหน้ามาครับมูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับยางแตะพื้นลูกค้าไม่ถึง สิบ กิโลนะครับนะก่อนนะครับนะคันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของ สองจุดแปด ตัว G นะครับ PRERUNNER Double Cab เกียร์ manual ปี สิบเก้า ลูกค้ามาพร้อมนะครับตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยที่สำคัญนะครับ เพิ่มในส่วนของนะครับตัวสปอตไลท์ด้านหน้ามาให้หนึ่งคู่นะลูกค้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับนะไม่เจาะตัวถังรถนะครับนะเป็นแค่ตัวหนีบเฉยๆนะลูกค้ามาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกมาให้ครบแบบนี้เลยกระจังหน้านะครับนะได้เป็นสีดำแบบ piano black นะครับตัดด้วยเส้นขอบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับได้รีโวหน้าเก่านะครับหรือว่าหน้ารอนั่นเองนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าและก็มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับลูกค้านะ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับนะ Performance นะครับวิวนะครับ ใหม่สดๆร้อนๆเลยลูกค้ายางกับล้อนะครับแตะพื้นไม่ถึงสิบกิโลนะครับเผลอๆไม่ถึงห้าด้วยดอกยางแน่นๆลูกค้าดูขนได้เลยนะครับยังอยู่ครบๆเลยมีแค่เลื่อนจากในบริษัทออกมาถ่ายคลิปข้างนอกเท่านั้นลูกค้านะช่วงล่างนะครับสวยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยลูกค้า เป็นไงฮะบนด้านข้างมีให้นะครับสีดำไม่แตกไม่หักไม่ล้าไม่งอนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับ Hilux สองจุดแปด อยู่ครบนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวตัวนะครับ คันนี้มีกันสาดมาให้สี่บานนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็น smart keyless แล้วลูกค้ามีเบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะครับ นะด้านในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับคนขับปรับไฟฟ้าตัดด้วยสีขาวเบาะตัวใหญ่นั่งสบายลูกค้านะครับนะครบๆแบบนี้เลย นะครับมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A เหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพสวยๆเลย หาด้านในนะฮะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งจัดทรงมาเสร็จๆเลยนะครับนะร้อนๆนะเปลี่ยนแม็กเพิ่มสปอตไลท์ด้านหน้ามาให้ถึงหนึ่งคู่เลยนะครับสว่างตาแตกแน่นอนนะครับ นะ โครงสร้างเกรด A เหมือนเดิม นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะลูกค้านะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับสายลุยนะห้ามพลาดเลยนะครับติ๊กเกอร์ลมยางนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับตูหัวน็อตประตูด้านในไม่มีแกะไม่มีไขเลยครับ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้า สภาพกริบๆเลยนะครับนะกับราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนมือสี่เท่านั้นนะครับมาพร้อมกับ warranty หลังการขายนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยลูกค้านะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับดูหัวน็อตได้เลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงาน clean ๆเลยโครงสร้างก็เดิมๆจากโรงงานนะครับมาไม่มีนะครับ พลิกคว่ำนะครับนะชนหนักจมน้ำแน่นอนแล้วก็ไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวาแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่นะพี่ สองจุดแปด ตัว G นะครับ PRERUNNER Double Cab ปี สิบเก้า หน้าหล่อแบบนี้เลขไมล์หลักหมื่นราคา เจ็ดหกเก้า นะครับมาพร้อมยางใหม่แม็กใหม่แบบนี้นะครับแต่พื้นไม่ถึง สิบ กิโลลูกค้า นะสภาพสวยๆเลยนะฮะสำหรับสายลุยนะห้ามพลาดเลยนะผมบอกเลยว่าราคาดีมากพี่ และที่สำคัญเป็นตัวท็อป สองจุดแปด G นะ นะสติกเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock อยู่ครบนะด้านหลังนะครับบนด้านหลังมีให้นะลูกค้านะไฟท้ายนะครับได้ยังได้เป็นแบบหลอดไส้นะครับยังไม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะสติกเกอร์นะครับ Hilux ตัว G นะครับ Hilux Revo อยู่ครบนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับนะมือเปิดฝาท้ายโครเมียมนะครับพร้อมกล้องถอยหลังบินจากโรงงานนะครับสติกเกอร์โตโยต้าอยู่ครบครบแบบนี้เลยลูกค้านะครับตัวแม็กไลเนอร์นะได้ของโตโยต้ามานะลูกค้านะ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยลูกค้าสภาพสวยๆ clean ๆเลยตัวโครงสร้างนะครับกระบะด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คมๆแบบนี้เลย นะครับนะ สวยๆเลยนะครับตัวนะครับนะตัวแคปกับฝาท้ายนะตัวร่องนะครับก็มีร่องรอยนิดหน่อยตามการใช้งานแต่ว่าไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาเลยนะครับสภาพสวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คตัวโครงสร้างนะครับชัดเจนนะครับนะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย และก็ที่สำคัญนะครับมากับราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามด้วยครับสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลเบิร์นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแอดบ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับช่วงล่างสวยๆเลยลูกค้านะครับเดิมๆนะฮะรถเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะลูกค้าวิ่งไปแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับยางใหม่แม็กใหม่แบบนี้นะครับไม่ถึงสิบกิโลลูกค้าสภาพช่วงล่างนะครับหลังก็หลังนะครับยางอะไหล่สวยๆแบบนี้เลย เบ้าโช้คด้านหลังนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยลูกค้า นะครับนะราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนนะครับสี่หมื่นเอ้ยเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทลูกค้านะครับนะผ่อนเพียงหมื่นสี่เท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับและมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าทุกคันนะครับรองรับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะรถที่บริษัทผมนะลูกค้าจะมีนะครับเกรดตรวจอยู่แค่สี่ดาวกับห้าดาวเท่านั้นนะ ห้าดาวก็คือรถที่ไม่กระทบมาเลยนะครับไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีเก็บงานอะไรเลยนะครับแต่ถ้าสี่ดาวเนี่ยก็อาจจะมีขีดข่วนมาบ้างลูกค้านะแต่ก็เป็นรถเกรด A อยู่ดีนะครับนะหลักๆจะเป็นเรื่องเกรดมากกว่านะครับที่เขาดูนะว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะ จะให้รถแบบห้าดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วลูกค้าแต่ถ้าคันไหนที่ลูกค้าสนใจและกำลังลูกค้าไหวนะครับนะฮะและได้ห้าดาวเนี่ยก็ถือว่านะครับ เป็นโชคดีของลูกค้าไปนะครับ นะ แต่รถเรานะครับไม่มีกระทบหนักแน่นอนลูกค้าขีดข่วนผมว่ามันเป็นรอยปกตินะผมว่าลูกค้าบางคนรับได้นะครับกับรถมือสองนะจะให้มันเป๊ะเหมือนป้ายแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วลูกค้า นะครับนะแต่แค่ขอให้ลูกค้าเข้าใจว่าว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยสำหรับมือสองผมว่ามันก็โอเคมากๆแล้วนะครับนะใครสนใจก็อย่าลืมนะครับคันนี้นะฮะ สองจุดแปด ตัว G นะครับ Prerunner Double Cab เกียร์ manual ปี สิบเก้า นะครับได้หน้าหล่อหน้าเก่าแบบนี้กับราคานะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับนะครับยางใหม่นะครับนะแม็กใหม่แบบนี้นะครับพร้อมสปอตไลท์คู่หน้ามาให้หนึ่งคู่แบบนี้เลย สว่างตาแตกแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ก็ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับ นะ Prerunner นะครับ Double Cab นะครับเป็น สี่คูณสี่ Diff Lock นะลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่วิ่งไปถึง สิบ กิโลลูกค้าลงพื้นพร้อมสปอตไลท์สปอตไลท์คู่หน้ามาให้ใหม่อีกหนึ่งคู่เลยใครสนใจนะครับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนมือสี่เท่านั้นนะครับลูกค้าเครดิตดีนะฮะสามารถอนุมัติผ่อนไฟแนนซ์นะครับบ้านภายในสองชั่วโมงเท่านั้นและสามารถเรารถกลับบ้านได้ภายในวันเลยนะครับนะมาพร้อมวันที่หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับนะอย่างน้อยลูกค้าประหยัดไปได้มากถึงเกือบ สามแสน เลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add ไม้เขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันต่อลูกค้าว่าออปชันด้านในนะครับเจ้าคันนี้มีอะไรให้ลูกค้าบ้างและด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อครับผม มาครับลูกค้าผมสตาร์ทรถให้ดูแบบ real ๆเลยนะครับ เป็นปุ่ม push start แล้ว อ่าชึ่งเดียวติดลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าปัดนะครับสีน้ำเงินอมแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหน้าจอตรงกลางอ่าเป็นแบบแสดงผลแบบดิจิตอลคันนี้เลขไมล์ไปแค่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะซ้ายขวาครบๆนะครับรองรับคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็นะครับสามารถรับสายวางสายได้นะและที่สำคัญนะครับพอเป็นตัว G นะลูกค้านะ มีในส่วนของ Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะครับนะด้านหน้านะครับด้านคอนโซลด้านหน้าสีดำนะลูกค้าตามสไตล์ Revo อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาจากตัวปกตินะลูกค้าตัวนี้ นะครับจะเป็นโครเมียมตรงนี้จะเป็นเงินด้านนะครับนะปกติจะเป็นแค่เงินด้านแบบนี้นะฮะตัวพอเป็นตัวท็อปตัว G จะเป็นตัวโครเมียมตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็นะครับที่เก็บของด้านบนนะครับตามสไตล์อยู่แล้วนะครับสองช่อง ด้านบนด้านล่างนะครับเก็บของได้เยอะอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ Revo นะครับ ตรงกลางก็นะครับต่อเป็นแบบเป็นโรแบ็กมาให้นะลูกค้าพร้อมจอการ touch screen นะครับโตโยต้าจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับนะ สวยๆเลยนะครับ นะครับมีระบบนำทาง navigator มาให้พร้อมนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เล่นกันให้ดูจะจะ หาระบุได้เลยนะฮะ ลองลอง search ว่าโลตัสแล้วกัน นะครับ เอาไม่ขึ้นนะครับก็มีระบบนำทาง navigator ต่างๆนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ เอส โอ เอส นะครับรถกระบะมีมาให้ด้วยลูกค้าเวลาประสบอุบัติเหตุลูกค้าสามารถกดนี้มันจะยิงเข้าไปนะครับในอ่าส่วนของระบบของ Toyota เขานะ นะสภาพสวยๆเลยนะครับนะ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับบลูทูธได้นะครับนะลูกค้า AirPods ได้นะครับสวยๆแบบนี้เลยหน้าจอกระดาษทัชสกรีนนะครับมาพร้อมกับตัวระบบ Air Auto ลูกค้าแยกซ้ายขวามาให้แบบนี้เลยอ่าไม่แยกซ้ายขวานะ ระบบ Air Auto มาให้แบบนี้เลยพร้อมช่องชาร์จไฟจุดบุหรี่มาครับมาให้ถึงสองจุดเลยพร้อมกับตัวปรับโหมดนะครับ two high four high four low มาให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับมาพร้อมเกียร์ manual หก speed ลูกค้านะฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสามโหมดปกติจะมีแค่ Eco Mode กับ Power Mode นะลูกค้าตัวนี้เพิ่มกับ ตัว ไอ เอ็ม ที เข้ามานะครับนะในส่วนของตัวระบบนะครับนะ ช่องเก็บของตรงกลางมีช่องชาร์จไฟ เอ ซี ซ่อนมาให้อีกหนึ่งช่องเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับด้านบนนะครับนะก็ผ้าหลังคาสีเทานะครับตรงนี้มีขุยๆนิดหนึ่งนะลูกค้าก็ตามการใช้งานตามปกตินะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะผมว่าตรงนี้ลูกค้าอ่าบางรับได้นะผมว่ามันไม่แย่นะครับนะเพราะรถผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับมีช่องเก็บแว่นด้านบนให้นะฮะ ในส่วนของด้านหน้านะมีไฟส่องสว่างด้านหน้าสีส้มมาให้นะครับในส่วนของแผงการความร้อนด้านหน้านะครับมีในส่วนของสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะครับทางด้านนอกและด้านในนะครับมาพร้อมกระจกแบบนี้เลยนะครับในส่วนของฝั่งคนขับนะครับจะไม่มีอะไรให้เลยนะฮะจะมีแค่ตัวสติ๊กเกอร์ที่อยู่ครบแบบนี้ใครสนใจนะพี่คันนี้ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับ PRERUNNER Double Cab นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้ากับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โล กับราคาเพียงแค่หก เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสี่เท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับยางใหม่นะครับวิ่งลงพื้นไม่ถึงสิบโลลูกค้าปุ่ม push start นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นตัวสวิตช์นะเปิดสปอตไลท์ด้านหน้า แอล อี ดี มาให้ครบแผงประตูด้านข้างนะลูกค้านะครับนะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับมีลำโพงตรงนี้มาให้คู่หน้าแบบนี้เลยนะครับแผงประตูสีดำนะครับนะตัดด้วยหนังสีดำมาได้สีขาวแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นแบบ สีเงินนะครับ สวิตช์กระจกนะครับออโต้สี่บานปรับพับกระจกไฟฟ้าสวิตช์ล็อกประตูอยู่ตรงนี้ครบเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังนะครับหน้าใบเบาะหนังสีดำเช่นกันลูกค้า ตัดด้วยด้านสีขาวนะครับด้านหลังข้างบนนะครับมีที่แขวนมาให้นะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะครับและต้องใช้สูทหรือเสื้อเชิ้ตนะไม่อยากให้ยับแขวนตรงนี้ได้เลยนะเท้าแขนนะครับมีที่วางแก้วให้สองใบด้านหลังนะครับมีแอร์สำหรับผู้โดยสารให้ถึงสองช่องนะครับนะแล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับมีตัวตะขอนะครับที่คล้องนะครับพวกถุงเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้สภาพสวยๆเลยนะครับนะ เบาะนะครับยกขึ้นได้นะลูกค้านะ ท่านนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู นะครับเบาะตัวเบาะหลังยกขึ้นได้ นะครับแม่แรงอะไรจะอยู่ใต้นี้นะลูกค้านะเอาขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับขออนุญาตที่กล้องสั่นนะลูกค้าพอดีว่าผมถือมือเดียวไม่ถนัดนะครับนะก็จะอยู่ใต้นี้นะครับพวกแม่แรงนะครับต่างๆนะครับมีสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็สามารถยกขึ้นได้เช่นกันลูกค้านะครับนะใครสนใจก็คันนี้ สองจุดแปด ตัว G นะครับ PRERUNNER Double Cab นะครับ สี่คูณสี่ diff lock ปี สิบเก้า พี่เกียร์ manual เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน โลลูกค้ากับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับเครดิตดีนะครับ สามารถอนุมัติผลไฟแนนซ์ได้ภายใน สอง ชั่วโมงเท่านั้นและสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันมาพร้อมวันดีหลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งด้านล่างได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อนะลูกค้าว่าห้องเครื่องสภาพคันนี้รถปี สิบเก้า เรียกมา หกหมื่นสี่พัน เนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงโทรมไหมเละไหมเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะครับลูกค้าขนาด สองจุดแปด นะครับหรือ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Toyota Revo และ Toyota Fortuner นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะครับในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับลูกค้าอยู่ครบแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนโลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับตัวฝาน้ำมันเครื่องอยู่ครบนะฮะตัวหัวล็อกนะครับนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะลูกค้านะครับหัวน็อตต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมๆแบบนี้เลยตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเลยนะด้านในนะครับนะตัวหัวน็อตด้านในไม่เคยแกะไม่เคยไขเช่นกันเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยตัว เอ บี เอส นะลูกค้าสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังนะครับตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดแล้วก็พวกมันของระบบขับสี่นะครับที่เป็นสี่คูณสี่ diff lock ที่ไม่เป็นขับสี่แบบ full time นะฮะสามารถเปลี่ยนเป็นขับสองได้นะครับและเป็นขับสี่ four high four low ได้นะครับ ตัวคานด้านหน้านะครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับตัวมาตัว R นะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้คานด้านหน้านะครับและแผงชิ้นติดด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีงอลูกค้าสภาพสวยๆตัว R ตัว L อยู่ครบนะครับตัวโครงสร้างต่างๆนะครับดูได้เลยลูกค้านะครับตัวเพจนะครับตัวมอกอยู่ครบนะฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่แกะไม่ไขทั้งสองฝั่งนะครับเป็นอาร์คมๆแบบนี้ฝากระโปรงด้านในก็ไม่แกะนะครับนะตัวสายไฟนะครับลูกค้า อยู่ในเทปพันสายไฟแบบนี้เดิมๆจากโรงงาน ไอตัวสายไฟที่อยู่ข้างนอกเนี่ยลูกค้า เป็นตัวสายไฟของสปอตไลท์นะครับนะ อ่าที่เราติดเพิ่มเข้าไปให้นะฮะเอาใจสายลุยลูกค้าสวยๆเลยนะครับเพราะว่าบอสผมเป็นสายลุยเหมือนกันนะครับนะตัวกาซีนนะครับซุ้มล้อด้านบนอยู่ครบแบบนี้เลย สภาพกิ๊บๆเลยนะครับนะในส่วนของสายไฟนะครับลูกค้า อยู่นะครับในสายขดนะฮะสายถักเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามได้เลยนะฮะสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลล์เบิร์นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมาจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับตัวกล่องฟิวส์นะครับลูกค้าไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับนี้แบตบริษัทผมเปลี่ยนมาเองนะวันที่ยี่สิบแปดเดือนแปดปีหกแปดนะครับนะตัวพัดลมด้านหน้านะครับมาจากโรงงานอยู่ครบเลยลูกค้าตัวพัดลมด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยร้าวสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code อยู่ครบ นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย มาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวห้องเครื่องเนี่ยผม clean ให้ใหม่ลูกค้านะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในส่วนของฝาครอบกรองอากาศนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับตัวห้องเครื่องต่างๆนะครับก็มีคราบตามปกติแต่ว่าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะลูกค้านะตัวสายไฟนะครับอยู่ในที่เก็บสายไฟอย่างนี้อย่างปลอดภัยจากโรงงานนะให้เลยนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนมีให้นะลูกค้านะมีเลอะตามการใช้งานตามปกตินะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบทั้งสองตัวนะครับตัวเม็ดอาร์คฝากระโปรงด้านบนชัดเจนแบบนี้เลยใครสนใจนะครับคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับ Prerunner Double Cab นะครับนะ สี่คูณสี่ Diff Lock ปี สองพันสิบเก้า เป็นเกียร์ manual นะครับกับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นมาพร้อมกับล้อแม็กใหม่นะฮะยางใหม่หนึ่งชุดไปเลยนะครับมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทและสปอตไลท์หนึ่งคู่ด้านหน้านะครับ ยางกับแม็กนะครับลงพื้นไม่ถึงสิบกิโลนะครับ มาพร้อมวันที่หลังการขายเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม สองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลล์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีบริการตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าทุกคันนะครับรองรับนะครับคันว่านะครับ ตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันได้เลยและมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะครับและบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับรับประกันนะครับโครงสร้างเกรด เอ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Revo สองจุดแปด จี คันนี้นะครับที่เป็น สี่คูณสี่ Diff Lock สำหรับสายลุยนะครับไม่คุยให้เสียเวลาห้ามพลาดเด็ดขาดเลยลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับ Prerunner Double Cab นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้ากับเกียร์ manual นะครับเดิมๆจากโรงงานกับราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและที่สำคัญคันนี้นะครับล้อแม็กใหม่นะครับยางใหม่ลงพื้นไม่ถึง สิบ กิโลนะลูกค้ามูลค่ากว่า สี่หมื่น บาท และเพิ่มสปอตไลท์ด้านหน้านะครับที่ฝากระโปรงมาให้อันนี้ไม่เจาะนะครับลูกค้าแค่ตัวหนีบไปเฉยนะครับมูลค่าเกือบเกือบ ห้าพัน บาท รวมๆแล้วล้อกับสปอตไลท์เนี่ยเกือบเกือบ สี่หมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม สองสามสองห้าแปดสองศูนย์ นะครับเซลล์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับดูคลิปผมแล้วรีวิวจากผมแล้วแล้วนะครับพอใจนะครับนะทุกอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับนะแล้วก็ลูกค้านะครับก็จะสอบถามผมกลับมาว่าแล้วพี่จะมั่นใจได้ยังไงใช่ไหมว่ารถของน้องไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเอากรณีซื้อไฟแนนซ์ก่อนนะครับพี่กรณีซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะฮะนโยบายของไฟแนนซ์นะครับนะผมต้องตรวจรถทุกคันนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับซึ่งตอนนี้ผม co อยู่นะครับมี One Two Car Inspection นะครับ Glue Inspection นะครับ Lemonade นะครับหรือชิคนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสามหน่วยงานกลางนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับในผลตรวจนะครับว่าผลตรวจของเขานะครับมีความน่าเชื่อถือผมต้องตรวจรถนะครับและนำผลตรวจหนึ่งในสามบริษัทนี้นะครับแนบเข้าไปในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าด้วยถ้าไม่แนบเข้าไปนะครับทางไฟแนนซ์นะครับเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้านี่คือ ข้อสบายใจของลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์และไม่สะดวกมาดูรถนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับผมก็ตรวจให้เช่นกันนะครับนะไม่ต้องตกใจไปนะครับและก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด A อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือไฟแนนซ์นะครับมีบริการตรวจรถจากหน่วยงานกลางให้ทุกคันและมีผลตรวจให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G PRERUNNER Double Cab นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับเกียร์ manual ปี สองพันสิบเก้า กับราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับลูกค้าเครดิตดีนะฮะสามารถอนุมัติผลไฟแนนซ์ได้ภายในสองชั่วโมงและสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเช่นกันนะครับนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะมีผลตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้ลูกค้าทุกเคสนะครับนะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะผมมี warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึงหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะก็ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปสุดเลยลูกค้า PRERUNNER Double Cab สี่คูณสี่ Diff Lock ปี สิบเก้า เกียร์ manual นะครับมีออโต้ก็ต้องมี manual ลูกค้าบอกว่าเพราะว่าผมมีทุก segment นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เป็นแค่ หกหมื่นสี่พัน โลกับราคาค่าตัวเป็นแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมาพร้อมมาในมาที่หลังการขายให้แบบจุกๆแบบนี้เลยแล้วก็เก็บรายละเอียดตัวรถให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเซลเบิร์นนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ